สวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมนะครับ วันนี้เราจะชกมวยนะครับไฟเอาบอแมนครับในการ mix เสียงไมค์นะครับ เราจะ mix ใส่เสียงไมค์คือการอะไรเม้นมาเรียบร้อย เราจะทำโทนไมค์โดยที่ว่าไม่ได้ทำอะไรครับเหมือนว่าผมวันนี้ mix เสียงไม่เป็น
เช็ค
นี่ครับคือไมค์เราปล่อยเข้ามา gate คอม EQ ผมทำไม่เป็นนะครับบายพาสอย่างเดียวอ้าวฟังเสียงอย่างอะไรระวังมันกระเจน
เช็ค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 
นี่ครับดูที่ครับ EQ ก็ไม่ได้ใช้
เช็ค
EQ
เช็คฮัลโหลฮัลโหลเช็คหนึ่งสองเช็ค
low cut ก็ไม่ได้ใช้นะครับครับ
ทำไมไม่ใช้ครับผม
ผมใช้ไม่เป็น ถ้าโทน EQ โทนตู้ลำโพงมันได้ เราไม่ต้องทำปรับ EQ ยากนะครับทำไมผมใส่ใจรายการในการอะไรเม้นตู้ลำโพง ถ้าอะไรเม้นตู้ลำโพงได้เราเดินฟังที่ไหนก็ได้ยินนะครับ ถ้าอะไรเม้นไม่ได้ก็มันจะมีจุดบอดเยอะใช่ไหมครับอาจารย์
โอ้คือตั้งเวทีอยู่นี่ถ้าอะไรเม่นได้ก็คือย่างฟังอยู่ไสก็ได้ยิน
ครับไปนอนฟังอยู่เงื่อนกันได้ยินครับ
โอ้
เอากัดไปอยู่หอย
เอาปรับไหม
อาจารย์
เช็ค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 ฮัลโหล
ตรงนี้ผมทำโทนไม่เป็นนะครับแล้วจะ sound engineer มาทำเอาถ้า sound engineer มาทำเอา low cut เอาวาวอาจารย์
เช็ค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 
บางเครื่องนะครับ low มากเกินไปต้อง low cut ต้องสูงใช่ไหมบันทึกมาเสียงไม่มันขายมันก็ low แม่นเปล่าเอาไว้อาจารย์
เช็ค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 
แล้วก็ทำ EQ นะครับทำ EQ ไม่ยากไม่ยากครับเพราะว่าไมค์ดิจิตอล mix ดิจิตอลมีไฟอาทีมันอยู่แล้วอาจารย์วาวผมครับ
เช็คเช็ค
แล้วมันถูกเกินไปใช่ไหม
เช็คฮัลโหลฮัลโหลเช็คฮัลโหลเช็คหนึ่งสองเช็คคอมมอนิเตอร์หน่อยครับ
ถ้านี้ก็สูงใช่ไหมมอนิเตอร์นะครับ เราจะกดที่อัพหนึ่งอัพสองนะครับ
วัดจี
เช็ค
วัดสี่บ่
เช็ค
วัดจี
มองไงล่ะ
ขออีกจักสองใบนะครับมอนิเตอร์ครับ
เอาไปครับ
มันมาทันเต็มเวทีเลยเช็คเช็คเช็คฮัลโหล
คอมกับ gate ไม่ได้ทำนะครับ
เช็คฮัลโหล
ถามไปที่ไหนไม่ใช่ก็เวียนคอมกับ gate เราไม่ได้ทำนะครับ
ตายแล้ว
บอกถามนี่ครับผมมีเสียงครับคอมกับ gate ผมไม่ได้ทำนะครับ
ทำไมไม่ทำครับผม
ผมทำไม่เป็นครับผม
ก็เลยบ่หัวบ่
เช็คเช็คเช็คฮัลโหลฮัลโหลเช็คฮัลโหล
แค่โทนอย่างนี้เอาเราเอาที่
ฮัลโหลเช็คหนึ่งสองสามสี่เช็คเช็ค
อาจจะตรงนี้ ก็ได้ยังเอาลงให้มันแรงนะบ่เอาก็เอาลงให้มันเป็นโทนสิเอาบอกอาจารย์
เช็คเช็คเช็ค one two two สวัสดีครับเช็คเช็ค เช็คเช็ค
อ่ะเราฟังเอฟเฟกต์กันครับ ปล่อยจะได้ไหน ปล่อยจะได้ไหนอาจารย์ต้องบอกว่าไม่ของอาจารย์ปล่อยเอฟเฟกต์
เช็ค เช็คสวัสดีครับเช็คหนึ่งสองเช็ค
เอฟเฟกต์ว่าท่านได้ตั้งเลยเอฟเฟกต์ว่าท่านได้ตั้ง
เอฟเฟกต์ยังไม่ตั้งนะครับเราฟังเพียวๆกันก่อนเอาบอกอาจารย์
เช็คเช็คเช็คสวัสดีครับสวัสดีครับเช็คหนึ่งสองเช็ค
เอฟเฟกต์ผมที่ชอบนะครับบางคนถามว่าพ่อใหญ่เจ้า mix ที่ไหนคือเอฟเฟกต์มวนดีแท้ผมชอบเอฟเฟกต์ที่มากับเครื่องครับผมไม่ปรับอะไรเลยนะ เอฟเฟกต์มากับเครื่อง
ทำไมไม่ปรับครับผม
ผมปรับไม่เป็น อ่ะเรามาเพิ่มนิดหน่อยครับเอาเอฟเฟกต์มาจากเครื่องกันวะ
เช็ค
เอาฟังฟังฟัง
เช็ค
เดี๋ยวดูคิวก่อนมันใส่คิวไหม
เช็ค เช็คเช็ค
เราจะปรับสไตล์ผมนะครับเราฟังเอฟเฟกต์ผมนะครับ ปรับบอกไปเลยอาจารย์
เช็คเช็คสวัสดีครับสวัสดีครับเช็คเช็คหนึ่งสองเช็คเช็ค เช็คฮัลโหลฮัลโหลเช็ค ฮัลโหลเช็คเช็คเช็ค
เริ่มได้พี่ตัว
ตัวนี้เอฟเฟกต์เราจะ low cut สูงขึ้นไปเลยอ้าว
เช็คเช็ค
เริ่มมวนมันว่าอาจารย์เอ้า
เช็คฮัลโหลฮัลโหลเช็คหนึ่งสองเช็คเช็ค เช็คเช็คเช็ค one two two สวัสดีครับเช็คเช็คเช็ค เช็ค เช็คฮัลโหลฮัลโหลหนึ่งสองเช็คเช็ค
อ้าวสมาแรมแรมไหมว่า แบบไหนเอาเราเอาลองพูดดูอาจารย์
เช็ค เช็คสวัสดีครับสวัสดีครับเฮ้เฮ้ เฮ้สวัสดีครับ
ขนาด0 dB อยู่ตรงไหนล่ะ เท่าไหร่
เช็ค เช็คฮัลโหลเช็ค เช็ค
ตอนนี้เอฟเฟกต์ของผมนะครับที่ไปกับเสียงอีสานนะครับกับระเบียบ อันของอาจารย์โค้งไม่เกี่ยวครับ อาจารย์ร้องเพลงของเพลงมั้งครับ
ฟังเพลงยังครับขอคาราโอเกะได้ที่ไหน
เอาคาราโอเกะครับบลูทูธได้บ่ mix ตัวนี้
ได้เยอะครับได้เยอะได้เยอะ
mix บักแพงบักเอ้แพงบลูทูธก็บ่ได้ mix บ้านผมซื้อมา3,500บลูทูธก็ได้
เช็ค
เอาใส่ต้องใส่เอ็กโคนะครับดูเอฟเฟกต์เอ็กโคตรงไหน
โตไปเอาพัดลมในรถข่อย
เอ็กโคเราจะใส่เอ็กโคนะครับดูไมค์ของอาจารย์
บ่อยู่ในรถข่อยมีอยู่
แมนนะครับเอาต้องบอกผมเอ็กโค
อยู่ในรถข่อยนั่น
เช็ค
พัดลมน้อยอยู่ในรถข่อย
เช็คสวัสดีครับสวัสดีครับ เอาแบบสอนควบได้
ใช่แต่ปั๊มลงเลยนะ
เอ็กโค
เช็ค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 ฮัลโหลเช็ค
นี่แล้วเอ็กโค14
ใช่ครับผม
นี่
กำลังมากำลังมาครับ กำลังมา เช็คเช็ค
แมน
เช็คเช็ค เช็คเช็คเช็ค
เราจะปรับสไตล์ผมนะครับผมปรับยังไงนะครับดูนะครับเพื่อนๆอุ้ยเพื่อน
ใครเป็นเพื่อนมึงวะ
เช็คเช็ค
เราจะสับเอฟเฟกต์นะครับคืออันเก่าเขาทำอะไรมาไม่รู้เราเอาใหม่ก็ได้ครับ เราเอาสตูดิโอมาเอา
เช็ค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 โลเช็คเช็ค เช็คโลโลเช็ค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  เช็ค one two two สวัสดีครับ
นะ มงคลเบเจอร์ ภูมิใจเสนอ ผู้หญิงข้อเขาจะ แต่งได้ เอามาที่ว่าบัวไหนแต่งได้ แล้วแต่คนชอบทำยังไงกันก็ได้ครับได้ครับได้เด้อบักมี่บักมี่ เจ๊ ทดสอบ ให้มันชิดอีกนิดนึงก็ได้ครับชิดเราจะทำยังไงครับ เอฟเฟกต์ ให้มันฟิตอีกยังไงนะ ฟิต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 
หน้าสอง
ทดสอบ อ่ะไปปรับยังต่อ
ได้แล้วบ่ไหม
พอให้ปรับหลายหลายคนก็ได้เด้อ
เพราะว่าเฮียมาซ้ำนี่
อันตัวน้อยเสร็จเป้า กับเวียงแล้วเพราะว่ายันดันอัดเด้ ซองเมกก็ถ่ายอยู่เด้ จิเอาฟังเพลง